สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับคอร์ดกีตาร์พื้นฐาน
จะมีคอร์ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
คอร์ดที่ 1 คอร์ด C ตำแหน่งที่ 1 นิ้วชี้กดที่สาย 2 ในแฟลต 1 ตำแหน่งที่ 2 นิ้วกลางกดที่สายที่ 4 ในแฟลตที่ 2 ตำแหน่งที่ 3 นิ้วนางกดที่สาย 5 ในแฟลตที่ 3 คอร์ดที่ 2 คอร์ด A minor ตำแหน่งที่ 1 นิ้วชี้กดที่สาย 2 ในแฟลต 1 ตำแหน่งที่ 2 นิ้วกลางกดที่สาย 4 ในแฟลตที่ 2 ตำแหน่งที่ 3 นิ้วนางกดที่สาย 3 ในแฟลตที่ 2 คอร์ดที่ 3 คอร์ด E minor ตำแหน่งที่ 1 นิ้วกลางกดในสาย 5 ในแฟลตที่ 2 ตำแหน่งที่ 2 นิ้วนางกดในสาย 4 ในแฟลตที่ 2 คอร์ดที่ 4 คอร์ด D minor ตำแหน่งที่ 1 นิ้วชี้กดสายที่ 1 ในแฟลตที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 นิ้วกลางกดที่สาย 3 ในแฟลตที่ 2 ตำแหน่งที่ 3 นิ้วนางกดที่สาย 2 ในแฟลตที่ 3 คอร์ดที่ 5 คอร์ด G7 ตำแหน่งที่ 1 นิ้วชี้กดที่สาย 1 ในแฟลตที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 นิ้วกลางกดที่สาย 5 ในแฟลตที่ 2 ตำแหน่งที่ 3 นิ้วนางกดที่สาย 6 ในแฟลตที่ 3
และนี่ก็คือคอร์ดกีตาร์พื้นฐานที่พวกเรานำมาเสนอให้พวกท่านได้รู้จัก
ลองนำมาใช้กันดูนะคะ